ขออนุญาตพระอาจารย์ อยากจะถามเรื่องอานาปานสติ
อ่าฮะ
เคยกำหนดลมหายใจเข้าคือเกิดใช่ไหมคะ ออกคือดับ
อ่าฮะ
และ จะกำหนด1 2 3ถึงจะถึง10ว่าจะ อารมณ์เดียวตลอดไหม มันก็ไม่ตลอดค่ะ บางครั้งมันก็
โอ
จิตเคลื่อนเหมือนกัน
้ ไปใช้ ใครสอนมาเนี่ย
ทำแบบนั้นจะเกิดกุศลหรือเปล่าคะหรือว่า
ฟังมาจากใครล่ะ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนนะนั่งนับเลขอะนะ
กำหนดแบบมันจะเป็นการบังคับตัวเองหรือว่าจะเป็นความเพียรหรือเปล่า
มัน อันดับแรกโยมต้องดูก่อนว่าที่ฟังมาเนี่ยมันคำพระพุทธเจ้าหรือเปล่านะ ไอ้ที่เล่ามาเนี่ยมันไม่ใช่คำพระพุทธเจ้า มันสาวกภาษิตมีเขาให้นั่งนับเลขเนี่ยมีเยอะ นะ
ค่ะ
ไอ้นั่งนับเลขนี่อย่างหนึ่งนะแล้วโยมนับเลขเนี่ย 1 2 3 หรือว่า1 2 3นะ <laughs> ภาษาอะไรข้างในใจมันจะสับสนกันอีกนะ ใช่ไหม แล้วก็หายใจเข้าเกิดหายใจออกดับไม่เกี่ยวนะ จิตมันไม่รอหรอกว่าเข้าแล้วจะเกิดจะดับ
ค่ะ
อยู่กลางๆมันก็เกิดดับได้
ค่ะ
มันไม่รู้จักลมหายใจกับโยมหรอกนะ
ค่ะ
มันเป็นธาตุตามธรรมชาตินะฝนจะตกแดดจะออกมันรอไหมไม่รอ รอโยมหายใจเข้าหายใจออกไม่สนใจหรอก
แป๊บหนึ่งมันก็จะเคลื่อนไปแล้วค่ะพระอาจารย์
ก็นั่นนะสิแล้วที่โยมพูดว่าหายใจเข้า เกิดหายใจออกดับมันก็ไม่ใช่แล้วเข้าใจไหม
ค่ะ
มันไม่มีหรอกตรงนั้นนะ คนมันพูดกันไปแค่นั้นเอง พระเจ้าบอกว่าหายใจเข้ายาวให้รู้ออกยาวให้รู้เข้าสั้นให้รู้ออกสั้นให้รู้ใช่ไหม
ค่ะ
ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงทำกายสังขารให้ระงับแค่นั้นเองเนาะ
ค่ะ
เนี่ย
ไม่ต้องไปกำหนดนับ
นี่กำหนดแล้วเนี่ยกำหนดยาวรู้สั้นรู้
ค่ะ
โยมจะไปห่วงนับทำไมในเมื่อมันไม่ใช่คำของพระพุทธเจ้าใช่ไหม เนี่ยเขาเรียกเอาหูไปฟังไง เอาหูไปฟังด้วยดีไปเงี่ยหูฟังไปตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึง ไปสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน
ค่ะบางครั้งโยมอยากรู้ว่า แบบ จะมั่นคงแค่ไหนจิตจะ เคลื่อนไหวเร็วไหมอะไร
โยม ก็อยากกับพระพุทธเจ้าสิ
ค่ะ
ทำไมไปอยากกับวิธีทดลองของสาวกล่ะ
ค่ะ
นี่คือโยมไม่มั่นคงกับพระพุทธเจ้าไง อย่างนี้ใครก็ตามในโลกนี้สอนอะไรโยมก็ทำตามเข้าไปเหรอ ทำไมโยมไม่เลือกก่อนว่าเราจะทำตามเดินตามเส้นทางเนี่ย มันควรจะเป็นเส้นทางที่ใครชี้ โยมไม่คิดเลยเหรอใครชี้ว่าเส้นนี้ถูกโยมก็ไปเหรอ นี่ถ้าโยมเคยเดินหลงป่าเนี่ยโยมจะเข็ดนะ ชาวบ้านเนี่ยมันชี้เยอะเลยเนี่ยทางเนี้ยไปโอ้โห ไม่เจอเลยหลง ทีเนี้ยพอใครบอกให้ใช้เปล่าวะใช้เปล่าวะนะ นั้นคนสมัยก่อนที่พระเจ้าบอกนะเวลาสมณพราหมณ์เขาพูดอะไรเขาจะมองหน้าสมณพราหมณ์ที่พูดเนี่ยมันรู้จริงเปล่าวะ ในพระเจ้าใช้คำพูดนี้เหมือนนะ เวลาโยมไปดูหมอนะโยมจะดูหน้าหมอหมอดูมันรู้จริงเปล่าวะ <laughs> มันพยากรณ์เราเนี่ยนะไอหมอคนนี้เก่งเปล่าวะใช่ไหมโต๊ะหมอดูมันก็หลายโต๊ะนะจะเข้าโต๊ะไหนดีวะดูท่าทางใครแข้งแข้งขึมขึมดีนะเราก็จะแวะเวียนไปโต๊ะนั้นดูนี่มันท่าจะแม่นนะอย่างเงี้ยเห็นไหม พระเจ้าบอกถูกเลยเขาจะมองหน้าสมณพราหมณ์เหล่านั้นเนี่ย เวลาพูดมาเนี่ยท่านรู้จริงหรือ นะ วิจิกิจฉาโสดาบันไม่ผ่าน นะ คือโยมต้องมั่นคงกับพระเจ้าก่อนอันดับแรก และเชื่อว่าสิ่งที่พระเจ้าสอนเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรนำมาทดลองนำมาทำนำมาประพฤติปฏิบัติ
ค่ะ
พระเจ้าจึงบอกสงฆ์สาวกเนี่ยปฏิบัติดีตรงควรชอบ ตามที่พระพุทธเจ้าบอกสอน
ค่ะ
ไม่ใช่คนอื่นบอกสอนและโยมเป็นอุบาสกอุบาสิกา โยมก็ต้องเดินตามคำที่ตถาคตบอกสอน
ฟังพระอาจารย์ทุกวันแหละค่ะ
พระองค์จึงบอกว่าศรัทธาของผู้ใดแล ตั้งมั่นอย่างรากลงแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อันสมณะพราหมณ์เทพมารพรหม หรือใครๆในโลกเนี่ยไม่ชักจูงไปทางอื่นได้เนี่ย คนนั้นแหละควรเรียกตัวเองว่าเราเป็นบุตรเป็นโอรส อันเกิดแต่พระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรมเป็นทายาทโดยธรรม
ค่ะ
นั้นเราเป็นทายาทแห่งธรรมะคือคำสอนของพระเจ้าเราต้องเอาคำสอนท่านเนี่ยตรงๆเนี่ยมาประพฤติปฏิบัติเข้าใจไหม
ค่ะ
อาตมาก็เลยแนะนำโยมว่าโยมอันแรกโยมสกรีนก่อนว่าอันเนี้ยของพระเจ้าหรือเปล่า นะอันไหนไม่ใช่ของพระเจ้าเนี่ยโยมวางไว้ก่อนไว้ทดลองชาติหน้า
ค่ะ ค่ะ
นะ ชาตินี้ขอเสี่ยงกับพระเจ้าก่อนนะ
รู้ทางแล้ว
นะ <laughs>
ค่ะ